คุณแม่คอมเมนต์อวยพรแบบน่ารักเลย
ประทับใจค่ะ
ประทับใจค่ะ
คุณแม่คุณแม่บอกว่าเข้าสู่วัยรุ่นและวัยวาวุ่น
อ๋อ
มีนัยยะอะไรไหมคะคำว่าวัยวาวุ่น
มันเริ่มแล้วไงคะ สิบสาม ทีแล้วว่าเนาะ เออ ก็เข้าสู่วัยวาวุ่น แต่ยังไม่วาวุ่น
ยังไม่วาวุ่น
วาวุ่นยังคะ
ยังค่ะ
ยังค่ะ
แต่ปีนี้มันพิเศษยังไงอะคะพี่อ้อมเอ้ย
ไม่จริง ๆ แล้วว่าจริง ๆ แล้วว่าคือคือเพื่อนๆของพี่เองก็ชอบประจานพี่
อ๋อ
กันอยู่แล้วว่าเออเราอายุเท่าไหร่เท่าไหร่อย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆในวงการบันเทิงอะค่ะนึกในใจว่าเอ๊ะปีนี้เรา ห้าสิบ แล้วถ้าเกิดว่าเราให้เพื่อนแบบพูดถึงเราหรือจัดอะไรอย่างเงี้ยฉันเปิดตัวเองไปเลยดีกว่า ก็เลยคิดว่าเออเราถ่ายแบบคอนเทนต์ของเราดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแต่พอตอนคิดเนี่ยก็จะเป็นวันเกิดนาวาก่อน ก็เลยถ่ายตอนของนาวาก่อนในเดือนพฤษภาใช่เขาเกิด ยี่สิบเอ็ด พฤษภาใช่ไหมคะ ก็เลยลงของน้องก่อนแล้วของเราก็ถ่ายวันเดียวกันนะคะแล้วก็ สิบเจ็ด มิถุนาก็เลยลงต่อ ลงตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ให้รู้ไปเลยค่ะ ห้าสิบ
เขาถ่ายแววเหมือนเราเหมือนกันนะครับโตความสวยอะไรอย่างเงี้ยได้แม่มาหมดเลย
แม่สวยกว่า
แม่เราว่าแม่สวยกว่าไหม
นาวาเห็น
จริงค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอลูก อยู่เป็นเนาะ
แต่ว่าคิดว่าเป็นแม่หรือพี่สาวตอนเนี้ย
อ้าว
มองแรงมองแรงมองแรง
พี่อ้อมคะความรู้สึกที่แตะเลขห้าเป็นยังไงบ้างคะ
อย่าปาดเหงื่อแม่
คือตอนแตะ สามสิบอ่ะก็รู้สึกว่า อุ้ยทำไมฉันแก่จังเลยตอนนั้นนะรู้สึกทีนึง แต่พอเลขห้านี่คือแบบซุปเปอร์แก่เลยอ่ะ แบบ oh my god เดี๋ยวมันมันเลยครึ่งหนึ่งของชีวิตแล้วเนาะมันไม่ใช่ครึ่งแล้วมัน ห้าสิบแล้วอะ
ห้าสิบเลย
แต่ว่ามันก็มีความความแบบว่าเอ่อความสนุกในชีวิตอีกแบบหนึ่งซึ่งเรามาชัวร์เวลาเรามองเห็นอะไรเราจะเห็นอย่างชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็โชคดีที่เรายังทำงานอยู่ตรงนี้ เราก็ได้ใช้ประสบการณ์ของเราที่ผ่านมาบวกกับ new generation ใหม่ ความเด็กใหม่ ๆ แล้วก็มาพอมาได้ผสมกันแล้วทำงานมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบยัง at heart ยังสนุกกับการทำงานต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องของสุขภาพยังรู้สึกว่า active ไม่ถึง ห้าสิบเลยใช่ไหมแม่
คือสุขภาพเราก็คืออ้อมจะเป็นคนออกกำลังกายตลอดอยู่แล้ว แต่ว่าพอ ห้าสิบ ปุ๊บเราก็อาจจะต้องออกกำลังกายที่มันมีการกระดูกเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ต้องกินอะไรบ้าง
คือเราก็กลับมาตีเทนนิสอะไรพวกเนี้ยค่ะ แบบใช้ใช้แบบกลับมาตีเทนนิสด้วย แล้วก็มีพิลาทิสแล้วก็ weight training อะไรอย่างเงี้ย
แต่เรื่องอาหารอาหารก็เห็นพี่อ้อมแบบกินแบบอาหารดี
ใช่ พอลงอันนั้นไปมันก็มี feedback ว่าเออเราแบบทานยังไงอะไรอย่างเงี้ยมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอมี feedback นี้เราก็เลยลองทำคลิปดูอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะมีอีกเรื่อยๆค่ะ
อ่ะพี่อ้อมอีกเรื่อง
ล่าสุด
อีกเรื่องหนึ่งล่าสุด
ล่าสุด
พยานปากเอก
เอาไป
เขาจีบกันจริงหรือเปล่าแม่
เดี๋ยวสิ
คุณเกรทวรินทร์คุณอแมนด้า
เมื่อวานน่ะเหรอ
ใช่ที่พี่ไปร่วมของ
ที่ล่าสุดเนี่ย
ด้วย
เมื่อวานเนี้ยเหรอ คือไม่มีอะไรคือคุณดิว
แม่อย่าลุกนะมันดูเลิกลัก
จริงเหรอ
เขานั่งเออ
หลาย ๆ คนแซวว่าเป็น feel แฟน
ใช่
เราในฐานะที่
มันมีความหวาน
อ๋ออยู่ตรงนั้นใช่ไหม ก็เขาก็น่ารักดีเนาะ ทางเราก็ยุมาตั้งแต่ปีที่แล้ว เพราะปีที่แล้วเราก็เลี้ยงด้วยกัน เพราะว่าเกิดวันเดียวกับอแมนด้าค่ะ สิบเจ็ด มิถุนาแมนด้า สามสิบสอง อีเซนห้าสิบ
เออ
ก็เลี้ยงกันตั้งแต่ปีที่แล้ว คืออายุ สิบแปด ก็คือมีแมนด้าได้เลย ก็มีอแมนด้าได้เลยก็
จริงๆเขาเขาเขามีจีบกันบ้างไหมในงาน มีแบบได้เห็นแบบหลุดหลุดหลุ
สัมผัสมวลมวลอะไรได้บ้าง
ดบ้างไหม
พี่เกดก็ไม่รู้สิ
พี่เอมีแซวไหมครับพี่เอสุภาชัยมีแซวไหม
พี่เอไม่มีแต่ว่ามีพวกเราแซวกันนิดๆหน่อย
แสดงว่าพี่อ้อมเชียร์ใช่ไหมครับถ้าเกิดเขา
ๆเชียร์ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ เพราะวันเกิดก็เลี้ยงด้วยกันตั้งแต่ปีที่แล้ว พี่เกดก็อยู่
จริงๆเราเอ๊ะมันทำไมได้นั่งคู่กันมันลงล็อกกันจริง
โต๊ะโต๊ะมันเป็นอย่างนั้น แล้วพอดีพี่มาก่อนแล้วเขาก็ตามๆกันมา
พี่อ้อมมองว่าคู่นี้เป็นไปได้ไหมที่จะเป็นแฟนกัน
ต้องรอดูนะ
ต้องลองดู
ต้องรอดู
นาวาอยู่ไหม
เพราะว่าเมื่อวานไม่
ไม่อยู่
เมื่อวานหลับหลับ
แอบถามนาวาหน่อย
ๆอันน่ะระวังอาการตอนที่พี่แซวเราเป็นยังไงพี่
นาวาไม่รู้นาวารู้คู่อื่น
ไม่หมายถึงตัวพี่อ้อมเอง
พี่อ้อมตอนพี่อ้อมแซวเขาอะ
เขาเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆแซวอะไร
พี่ก็แมนด้าก็ประมาณหนึ่งพี่เกดก็มี
มีลุ้นเหรอ
ฮะพี่เกดก็จะแบบว่าใจพี่เกดอะเนาะ
เขาเขินใช่ไหม
ปกติเวลาพี่เกดเขินนะใจเห็นชัดเลยนะว่าเขินอ่ะ
ถึงแม้เขาจะดังแต่เห็นชัดนะ
อันนี้พี่อ้อมปล่อย
เราอยากเป็นแม่สื่อให้เลยไหม
ถึงแม้ว่าเขาจะมีสีผิวที่แบบแหมเรียกดำก็แรงเขาจะมีสีผิวเข้มนิดนึงที่ลูกบีบไม่ไม่ได้บูลลี่ลูกไม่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 ได้บูลลี่ แต่ว่าก็จะมีความระเรื่อของความแดงบนใบหน้านิดนึงเวลาพวกเราแซวพี่เกดอะ
เราอยากเป็นแม่สื่อให้ไหม
ฮะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเป็นแม่สื่อให้เลยไหม
ให้เขาไปสื่อกันเองดีกว่าเดี๋ยวเราแค่แบบว่าเวลาเรานัดทานข้าวกันเราก็จะแบบชวนเขาแมตช์ต่อไป
แต่พี่อ้อมเป็นแม่ยกแล้วก็พร้อมเชียร์ใช่ไหมครับ
ได้นะน่ารักทั้งคู่ เอ็นดูทั้งคู่ โอเคค่ะ
แม่เคมีมันได้ใช่ไหม
ได้อยู่ โอเค ขอบคุณค่ะ โอ้เหรอมันเป็นประเด็นเลยเหรอ อ่ะลืมค่ะ